เธอยอดเยี่ยมมาก และเราก็มีหญิงสาวคนสุดท้ายแล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ฉันแค่ดูดีเฉยๆ
ไม่จ้า เธอแม่งโคตรเจ๋ง เธอใช้กิ่งไม้ทำให้มีดของเขากระเด็นออกไป แล้วก็จัดการเขาด้วยอาวุธของตัวเขาเองอะฉันนี่คิดไม่ผิดเลยนะว่าเธอน่ะคือ The Last Girl ฉันน่าจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วนะ ว่าเธอน่ะทั้งเป็นคนสุภาพใจดี แล้วก็ยังกล้าหาญแม้จะเจออันตรายก็ยังเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นน่ะ ไม่มีใครเหมาะสมกับบทนี้ไปมากกว่าเธอแล้ว เก่งมาก ทีนี้ฉันก็จะอยู่ข้างๆเธอตลอดเลยนะ เพราะว่าที่ที่เธออยู่จะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดยังไงล่ะ
เจนนิเฟอร์
บอนดี้ ผมขอเตือนเธอนะ การเป็นตัวละครที่พึ่งพาคนอื่นมักจะมีจุดจบที่น่าอนาถ
<laughs> ไปไกลๆเลยนะ นายเคยสงสัยหรือเปล่าว่าทำไมคนอื่นถึงไม่ชอบที่หน้านายอะแอน เธอสัญญากับฉันนะ ว่าเธอจะปกป้องฉันด้วยพลังพิเศษของเธอนะ
ดีจังเลยนะคะ Blonney ในตอนนี้ดูผ่อนคลายมากเลย เธอยิ้มมากกว่าเดิมด้วย
เธอเปลี่ยนไปแล้ว ไม่เลวเลย
คุณ Tooth Fairy ช่วยดูนี่หน่อยสิ
เป็นกลิ่นเดียวกันกับกุญแจ ฉันได้กลิ่นเดียวกันในที่รถและที่โซฟาในกระท่อม เธอเก็บมาจากที่ไหนเหรอ
มีพื้นที่ประหลาดใกล้ๆป่า ทั้งอุณหภูมิและความชื้นสูงกว่าปกติ และมอสพวกนี้ก็มีอยู่ทั่วบริเวณเลย
มีอะไรที่เหมือนกับการทดลองไหม
ฉันไม่มั่นใจ ที่นั่นดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานานแล้ว ไม่มีร่องรอยของคนอยู่อาศัยเลย
มันคือ potion นะ มอสพวกนี้มีส่วนผสมเป็น potion มีผลกระทบกับทำให้ระบบประสาทส่วนกลางเป็นอัมพาต ผู้เสพจะถูกกระตุ้น สับสนและบ้าคลั่ง พอฝนมอสพวกนี้แพร่กระจายไปทั่วทั้งแคมป์ทำให้เจสัน เฟรดดี้ และไมเคิลขาดสติ เหมือนกับที่เกิดขึ้นในหนังสยองขวัญ
ก็ไม่เห็นน่าตกใจนี่ คนปกติไม่มีทางทำตัวโง่ๆแบบในหนังสยองขวัญอยู่แล้ว ดูเหมือนจะเป็นกลิ่นเดียวกันที่พบในกลุ่มเยาวชนสเตโน่เลย หรือพวกเขาจะถูกควบคุมโดยมอสพวกนี้
ใช่ นิสัยที่เปลี่ยนไปอาจจะเป็นหนึ่งในผลกระทบของมอสพวกนี้
แสดงว่ามอสพวกนี้ส่งผลต่อทั้งมนุษย์และอาร์เคนิสด้วยสิ แล้วพวกเราล่ะ ทำไมถึงไม่เป็นอะไรล่ะ
เวลา มันต้องใช้เวลา มนุษย์รับรู้โลกผ่านเหตุผล พวกเขาดำรงอยู่ด้วยเหตุผลและความรู้สึก แต่ว่าพวกเขาจะค่อยๆสูญเสียสติเมื่อต้องเจอกับสถานการณ์เกินความเข้าใจ แต่อาร์เคนิสไม่เหมือนกัน พวกเราเกิดมาพร้อมกับอารมณ์ยุ่งเหยิงที่หลากหลาย ทำให้พวกเราไวต่อสัมผัสและต้านทาน potion ได้ดีกว่า กลุ่มเยาวชนของซีโน่อยู่ที่นี่นานพอที่จะถูกกระตุ้น และมันก็จะส่งผลกับพวกเราเหมือนกันเมื่อถึงเวลา
บางทีพวกเราอาจจะเสียสติไปแล้วโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะเนี่ย โอ้ พวกนี้อะไรเนี่ย มีของน่าสนใจขนาดนี้ทำไมพวกคุณไม่บอกผมเลยล่ะ
ฉันเจอที่ห้องใต้หลังคาน่ะ ของชิ้นเล็กๆและประณีตพวกนี้มันน่าค้นหามากเลย แต่น่าเศร้า ฉันยังไม่เจอฟันเลย